มาแล้วมาแล้วพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ กำลังดังเลยนะครับนะแต่ ไม่อยากมาก็ต้องมา ต้องเดินมานะครับ ตอนนี้คุณป้าก็ จะมาดูธาตุนะครับที่ เคยมาถ่ายครั้งก่อน ครับว่ามี โจรนะครับนี่ โดนหมดเลยนะครับเนี่ย ก็มีบางส่วนนะครับที่ตั้งขึ้นแล้วนะครับ ลูกสาวคุณป้านะครับซึ่งเสียชีวิตไปแล้วประมาณ ห้าปีนะครับ ก็โดนเหมือนกันนะครับ นี่ โดนไปทั่วหน้าเลยนะครับซึ่ง ญาติอาจจะอยู่ไกลหรือยังไม่พร้อมนะครับ ใช่หมดเลย มีมีเอาพี่มี มีมาถือกล้องให้เดียวหน่อย ตาแบบนี้เด้อนี่
อันนี้เอาไปให้ยายคำเลย
เอาโทนเดี๋ยวนะ
เดี๋ยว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 
เอาตัวนั้น
เอามือทางนี้ออก
โทรดิ
จะตีแห้งเออเนี่ยเนี่ย
นี่ถูกกระโหลกนี่ละ
บ่มีหัดผ้า
เดี๋ยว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 
ผ้าขาวเขาก็บ่มีแล้วมันบอกเขาออกไปแล้ว เขาก็หาเงินในผ้าขาวนี่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาตรงนี้ออกก่อน
โอ้ยเอ้ยเขามั่งเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแข้งสิเอา
แม่แม่เดี๋ยวดูทางมันอยู่ ดูกี่น้องเนี่ย
ที่เบิดนะ
โอ้ยระบาดเลย โอ้ยถึงอยู่วะเนี่ย
แตกคือบ่
เอวมือนี่แตก
ถึงบ่ เออ ถึงบ่ มันจะมีหูหรอกโก้ เออซุกเข้าไปเลยได้อยู่
ไม่ได้เอ้ย
อืม
อันนั้นก็
นักให้เขาก็โจมเนาะ
อืม
ลึก
อืมโจรเฮ้ย
บ่แม่นแล้วมาผู้เดียวนี่เสีย
โมเมนต์น่ะ
หลายคนนั่นแหละ
กับโจมบ่นี่สิโอ้ยเมื่อยแล้ว โอ้โหลึกอีหลี
พอไปยกอยู่เมื่อวานมันบ่ขึ้น
แม่นเขามาห้าหกคนผม
โอ้ย เป็นหมู่เขานั่นแหละ ดอกไม้กับอันนี้ก็อยาก
นี่ยังบ่ได้เอาขึ้นเนาะตัวนี้เนาะ ก็ยังมีญาติบางส่วนนะครับที่ยังไม่พร้อมที่จะมาเรือจะทำงานไกล นะครับ
คุณข้างหน้ายังกุดมันเลย
โก้ขับรถไปพูดนี่เด้อโก้ไปทางหน้าพุ่น
เออโยนกลับมา ข้างหน้ายังหลายคุณเนาะมีพาดใหญ่ยังตรงนี้
นี่ครับ นี่ร่องรอยนะครับยัง เนาะ ยังเก็บ ยังโมได้มาเก็บได้นี่เนาะหรืออาจจะ
หมเก็บแล้วเขาโจมขึ้นเลย กระดูกนะ
อืมโอ้
สะหมดเลย
ส่วนนี้ก็ยัง ยังไม่ได้ขึ้น ยังไม่ได้ขึ้นนะครับ คงยังไม่พร้อมนะครับก็
หลายถูกเลข
พูน
ถูกเลข
อันอยากถึกเลขนะบอกจังมานะบอก
ถูกเลขปีใหม่พุ่นละไปมาง่ายเอาไปไว้แต่ บ้านพุ่นละ ไปไว้แต่วัดบ้านพุ่นละ บอกเลขให้เริ่มแรง
พูน
งานคือเก่าอยู่ โอมป่าจอมแรมมันหักเนาะ โจมดินลงแล้วคุณ
นี่กระดูกนี่
มันบริสุทธิ์ปูนลมพัดบ่นั่นบ่
ตัวกระดูกเขายังบ่เท เขายังบ่เทกระดูกออก
เอา
นี่ก็
มาเอาอันโอ้เอา
ซึ่งก็เป็นคุณป้านะครับนี่ โอ้ยมาดูนะครับ นี่ก็คือกระดูกในส่วนบางส่วนนะครับที่ นั่นก็เช่นกันนะครับ
เอามาถึงเอาไปเลยครับ
แต่ว่าธาตุธาตุทั้งหมดนะครับเอาขึ้นไปแล้วนะครับ ตั้งขึ้นแล้วนะครับ ก็มาถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับว่า ตรงนี้ก็ยัง คนเรานะครับ พอดีมีโอกาสนะครับเดี๋ยวจะไปไหว้ แม่ยายนะครับป้าก็ถือ นี่กับหลานนะครับ
โอ้ยังบ่แล้วขึ้นเต็มอยู่เนาะ
แม่น เขาก็ยังบ่พร้อมนะมาหรือฝนตกฝนมันตกตลอด
เขายันว่าเขาโจมขึ้นมาแล้วยังแต่โอ้ย เมื่อวานนี้จ้ะ
โอ้ยังยังเยอะเลยครับ นี่ใช่หมดนะครับนี่เที่ยวลงมานี่ ลงแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นในส่วนตรงนี้มันจะเป็น โถ ใส่เท่ากระดูก ใส่เท่ากระดูก
คนก็มีกันหลัก หลัก ดูแต่ว่าจะดู
ขนาดใหญ่ๆอย่างนั้นยังเอาลงได้นะครับน่าจะไม่ใช่คนเดียวนะครับ น่าจะสองคนขึ้นไปนะครับ ถ้าคนเดียวนี่ไม่ได้นะครับนี่เห็นไหมครับ
ตรงนี้จะทุกเลยเนาะ
มันก็ เห็นแล้วก็เศร้าใจนะครับซึ่ง จิตใจคนทำไมถึง ทำได้เพียงนี้ เป็นแค่ นี่ เพียงแค่ตกเป็นทาสของ ยาเสพติด
เอาไปให้อันนี้ไปให้เละเลยย่างมาฮอดได้ดิ
โอ้ยใกล้ๆนี่นี่นี่
โอ้ยไปบ่ฮอดกับมาหาไม้ให้กูซักเลย คือขาเลยดิ
มามิ มิ
มาหำ มามาถึง หัวไปไม่ภาพไม่คุณ ยากที่หอดแล้วก็เจ็บขาเลยนี่ ไม่เลยนะ โอ้ มันบอก
ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของ ชาวบ้านโนนหอมส่วนหนึ่งนะครับที่ก็เอามาไว้นะครับ ก็มียะเป็นบางส่วนนะครับที่ยังไม่ได้ขึ้นอย่างตัวนี้นะครับ
นี่ก็คือโบเดนั่นหรอ โอ้นี่ก็โจมคือกันนะคะโจมค่ะ
แต่ก่อนก็ ทั้งหมดเลยลงมาเยอะมากนะครับ ส่วนที่โดนทุบโดนอะไรมั่ง ก็จะอยู่ฝั่งนู้นใกล้ป่านะครับ ไม่ปลอดตัวที่ไม่ปลอดภัยก็คือตัวที่ใกล้ป่าที่สุดนะครับ ตัวนี้ยิ่งโหดสุด เจาะเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นของแม่ยายนะครับที่ ขึ้นวันนั้นนะครับก็ต้องมาทำพิธีบอก นะครับ นี่โกโก้ เป็นทางเลยโก้ ลอดเข้ามานี่มานี่
รอดเข้ามาสิ
เออนี่นี่นี่ เป็นทางเลยเข้ามานี่ นี่นี่ ห้อยนี่ไปเป็นบ่อพวก
เออ ไปสิจอดรถไว้พุ่นแล้วเนาะ
เข้าในนี่เลยเนาะ
น่าจะ จอดไว้ทางในพุ่นละแต่ว่ามันออกทางนี้ง่ายนะ เหตุที่มาถ่ายให้ ทุกท่านได้ดูอีกครั้งนะครับก็ จะเป็นเรื่องที่ต้อง ให้ดูนะครับว่าทุกวันนี้นะครับสังคมเรานะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เป็นช่องนะครับ ถูกเจาะถูก ทับถูก ทุบนะครับ ก็ เป็นเครื่องเตือนใจนะครับแล้วก็ตัด ท่านที่อยู่ห่างไกลบ้านก็ สื่อสารติดต่อให้ญาติที่อยู่ในบ้าน บอกญาติพี่น้อง มันไปดูแลนะครับ ไปดูแล ส่วนพระท่านก็ ไม่อยู่แถวนี้นะครับก็อยู่ด้านในเข้าไปนู้นนะครับเป็นวัดป่า ก็ยากที่การจะ เห็น เวลา มีผู้คนมาทำอันตรายนะครับหรือทำสิ่งที่ไม่ดี ในด้านนี้นะครับก็ไม่คิดว่าพระท่านก็ไม่คิดว่าจะ คนเราจะ มีความ หรือมีการกระทำที่ไม่ดีแบบนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับถ่ายมา ไว้ให้เป็น เตือนใจนะครับ เราก็ต้องรักษานะครับขนาดคนตายไปแล้วก็ยัง ไม่เว้นจะโดนรังแกนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ